ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกับรายการนะคะดาด้ารวมแซบนะคะ แต่ว่าวันนี้เป็นเทปพิเศษเลยก็คือเราจะมาร้านนะคะ แฟรนไชส์คุณน้ำนะคะ เรามาช่วยเขาทำกิจกรรม แล้วก็เป็นวันเปิดร้านจะมีพิธีค่ะ ก็ตรงร้านเนี่ยฮวงจุ้ยเนี่ยดูได้เลยค่อนข้างดีมากนะคะ ร้านอยู่ใกล้ศาลพระพรหมด้วย แสดงว่ากิจการเนี่ยจะต้องเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ปังๆรวยๆเดี๋ยวเราก็ ไปติดตามกัน จ้ะ แล้วนี่ก็มาพบกันแล้วนะคะเจ้าของตัวจริงนะจ๊ะตัวจริงเสียงจริงเดี๋ยวให้ทางพี่น้ำแนะนำตัวเองค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อน้ำรุ่งทิวาแสงสิริค่ะก็เป็นเจ้าของแฟรนไชส์ดาด้ารวมแซบณที่แห่งนี้นะคะ
ที่มา ของการมาทำธุรกิจร้านส้มตำยำเนี่ยมาจากอะไรคะ
อันดับแรกเลยเริ่มจากความชอบชอบกินส้มตำชอบกินยำทุกสิ่งเลยอะไรเงี้ยทีนี้เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะจะหาที่ไหนให้รู้สึกว่าแบบมันอร่อยกินได้ตลอดเวลาอยากกินตอนไหนก็ได้กินแล้วก็รสชาติแบบกินแล้วใช่เลยทุกครั้งอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็ inspire เจ้าของแฟรนไชส์กับเจ้าของแบรนด์คือคล้ายกันเลยค่ะคือมาจากความชอบนะจ๊ะอะไรอย่างนี้แล้วทำไมถึงมาเลือกแฟรนไชส์ดาด้ารวมแซ่บ
อ่า ถ้าเราอยากจะกินของอร่อยได้ตลอดเวลาเนี่ยเราจะดูอะไรก็พอดีว่ามาเจอดาด้ารวมแซ่บ
เราไปเจอกันที่งานแฟรนไช
ใช่เราไปเจอกันที่งานแฟรนไชส์ใช่ค่ะได้ลองชิมพวกทะเลดองเนาะปูดองกุ้งดองแซลมอนดองอะไรอย่างเงี้ยเมนูน้ำยำที่แบบแซ่บทุกตัวที่แบบว่าใส่อะไรก็อร่อย
ส์ใช่เมื่อ ใช่ใช่เพราะว่าแบรนด์เราเนี่ยก็จุดเด่นอ่ะก็คือเมนูในกลุ่มทะเลดองนั่นเองแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของน้ำยำที่เราก็พยายามจะบอกลูกค้าเราทุกท่านนะคะว่าเราของเราอ่ะเป็นสูตรมาตรฐานเป็นสูตรที่เราอ่ะ develop เองเป็นเหมือนแบบ signature ของแบรนด์
ในเรื่องของดาด้าทีมดาด้า support คือดีมากความเชื่อมั่นในเรื่องของแบรนด์อันนี้คือแบบเรารู้สึกว่าแบบเราเหมือนมีเพื่อนเดินไปด้วยกันมีความรู้สึกว่า เรา take care กันและกัน
อันนี้ไม่ได้มีสคริปต์นั้นลูกค้าเขาพูดเองนะ
เมนูก็คือเป็นทะเลดองเนาะดาด้าแนะนำอร่อยทุกเมนูเลยไม่ว่าจะเป็นกุ้งดองปูดองแซลมอนดองเนาะแล้วก็เราก็เรื่องราคากับความอร่อยมันไปด้วยกันกลุ่มเส้นนี่คือแบบว่าลูกค้าโดนมากโดยเฉพาะเส้นแก้วซึ่งโดยทั่วไปแล้ว
ได้แนะนำ เส้นแก้ว
ร้านยำทั่วไปก็จะแบบไม่ค่อยมีเส้นแก้ว
เส้นแก้วคือบางที
เนาะก็จะเป็นมาม่าวุ้นเส้นธรรมดา
เพราะว่าบางทีเส้นแก้วแบบเรื่องสุขภาพด้วยไงไม่อ้วน
ใช่มัน กรุบกรุบของทอดเนาะตอนนี้ที่ดูแล้วว่าลูกค้าชอบทานไส้กรอกอีสานติดมันวุ้นเส้นเราลองเอาหม่าล่าแล้วก็รสลาบมาจอย่ที่นี่เพิ่มเพื่อให้ลูกค้าได้หลากหลาย
ใช เพราะว่าต้องบอกเป็นเมนูใหม่สูตรพิเศษพวกแบบกลุ่มที่เหมือนเราแบบ add on เพิ่มเติมนะคะที่ให้พยายามให้ลูกค้าแฟรนไชส์อ่ะแบบมีจุดต่าง
ใช่ อือหือ
จากร้านอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเห็นมีอีกอันนึง
ใช่ค่ะ
กุ้งช็อตคือไงคะเหมือนเป็นแบบค็อกเทลหรือเปล่าคะช็อตไม่ใช่
จะไม่แนะนำก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย feel เรารู้สึกว่าอยากให้ลูกค้ามาทานเป็นแบบว่า feel at home
อืม
คืออยากทานอะไรในร้านเรา Mix and Match ได้ให้กินได้อร่อยคือแบบว่าบางทีไม่อยากทานเยอะอ่ะอยากทานน้อยๆเราก็มีจัดสรรให้ในแบบ
อ้าว อ่า
feel ที่แบบว่าเหมือนมาอยู่ที่บ้านเอ้ยพี่ทำให้หน่อยหนูอยากกินไอ้นู้นไอ้นี้อะไรเงี้ย
ใช่จริงๆเราเหมือนเอามาเป็นตกอะตกลูกค้ากินน้อยๆเบาๆช็อตหนึ่งไม่พอเห็นไหมล่ะสี่แถมสอ่งเพราะว่ากินหนึ่งก็ต้องกินสองกินสามกินสี่
ใช ใช่ค่ะ
อืมแต่เราอยากใช่เราอยากให้ลูกค้าแบบว่าได้แบบทานได้เรื่อยๆ
อันนี้เรื่อยๆเรื่อยๆใช่ใช่ใช่ ใช่ได้ feel
ทำไมถึงเลือกตรงนี้อะคะ
ดู location แล้วคนพลุกพล่านเนาะรถวิ่งไปวิ่งมาเราเห็นแล้วว่าอุ๊ยมันใช่แล้วก็มี
อยากรู้ เรื่องฮวงจุ้ยดีมาก
โครงการที่มีคำว่า Food Avenue นั่นหมายถึงว่าอาหารของเรามันต้องอยู่ใน
อื ม
Food Avenue แล้วก็ของแซบรวมในนี้เท่านั้น
อ่า
ก็คือสำหรับร้านดาด้ารวมแซบ ที่ช็อปตรงนี้นะคะเราเปิดที่โครงการ One One Food Avenue สาขาถนนสามัคคีนะคะก็คือติดอยู่ถนนเลยข้างๆพระพรหมก่อนเข้าปุ๊บเจอร้านเราตรงหัวมุมได้เลยก็คือเลี้ยวเข้ามาแซบมาจอยกันได้เลยนะคะส่วน Delivery เราก็จะมี2ช่องทางนะตอนนี้ก่อนก็จะเป็นที่
อ่า
Line Man แล้วก็ Robinhood นะคะ
อ่าสุดท้ายอยากจะฝาก อะไรไหมคะ
ก็ ฝากให้มาจอยมาชิมนะคะลองดูว่าอยากให้เจอของที่อร่อยถูกใจราคาไม่แรงนะคะแล้วก็เจ้าของร้านพร้อมบริการนะคะตั้งแต่
อ่า อืม
11 โมงถึง 3 ทุ่มทุกวันนะคะที่โครงการ One One Food Avenue ถนนสามัคคีค่ะ
ค่ะก็ยังไงฝากทุกคนนะคะเพราะว่าจะได้เปิดสาขาสองเร็วๆนี้
ขอบคุณค่ะ
ขายของอีกแล้ว
ช่วยๆกันช่วยๆกันอุดหนุนนะคะช่วยๆกันอุดหนุน
ใช่ใช่เดือนหน้าเผื่อเปิดสาขาสองอะไรอย่างนี้
โอเค
เดี๋ยวจะเอาให้ขายไม่ทันเลย อ่ะแล้วเมื่อกี้เราก็พูดถึงเมนูช็อตไปใช่ไหมเราก็แอบชอบส่วนตัวไง นี่เลยวันนี้เขาก็มีมาแบบให้ลูกค้า
เป็นแซลมอนดองซีอิ๊วนะคะเป็นช็อตทานง่ายๆแบบ
ใช่ แล้วก็มีกุ้งจริงๆอ่ะน้ำยำอะเราเลือกได้นะว่า
เป็นซี
จะเป็นซีฟู้ดหรือว่าจะเป็นน้ำยำปกติหรือว่าจะเป็นน้ำยำปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยเลือกได้เลยอยู่ที่ว่าลูกค้าแบบว่าชอบแบบไหน จริงๆอ่ะก็คือทานแบบทานทุกวันอ่ะเพราะว่าชอบ เรียวอีกละ อร่อยอยู่แล้วแหละ
นี่งานถนัด
เออ เนี่ยอันเนี้ยที่อยู่บนโต๊ะอ่ะเดี๋ยวเสร็จฉันหมดพวกเธอไม่ได้กินหรอก เนี่ยอันสามนะเห็นไหม เห็นไหมบอกแล้วช็อตหนึ่งช็อตสองก็ต้องมีช็อตสาม อันนี้ก็ทางดาด้ารวมแซ่บนะคะ ก็ขออวยพรนะคะ ให้ทางร้านนะคะของคุณน้ำนะคะ ก็แล้วก็ดร.ต๊อบนะคะ แล้วก็คุณแม่นะคะ กิจการเจริญรุ่งเรืองเฮงเฮงปังปังเติบโต ทุกๆวัน แล้วก็มีสาขา 2 3 4 เรื่อยๆไปนะคะ แล้วก็ทีมงานก็ขอจะคอย support นะคะ แล้วก็จะคอยสนับสนุนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ